ก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนนะคะกันในเรื่องของเวลาเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม ในหน้า เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม ค่ะ เรามาทบทวนการเดินของเข็มนาฬิกากันก่อนนะคะ หลักๆด้วยกันที่เราจะใช้ดูนะคะ เราจะดูสองเข็มก็คือเข็มสั้นกับเข็มยาวค่ะ เข็มยาวนะคะ เราจะดูในส่วนของที่เป็นนาทีค่ะ โดยเวลาเข็มยาวเดินนะคะ เขาก็จะเดินหน้าไปทีละช่องค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์นาที เดินมาก็เป็นหนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที จะเห็นว่าพอมันเดินมาครบหนึ่งช่องใหญ่ อันนี้เราเรียกว่าหนึ่งช่องใหญ่ ถ้ามันเดินมาครบหนึ่งช่องใหญ่ มันก็คือผ่านไปแล้วห้านาทีนั่นเองนะคะ ถ้ามันเดินมาจนครบหกสิบนาทีนะคะ มันก็คือหนึ่งชั่วโมงค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ สมมติว่าเข็มยาวเริ่มต้นที่เลขสิบสอง ถ้ามันเดินมาครบหนึ่งชั่วโมง เข็มยาวมันก็จะกลับมาอยู่ที่เลขสิบสองเหมือนเดิม ถ้าเข็มยาวเริ่มต้นที่เลขหนึ่ง เดินไปครบหกสิบนาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมง เข็มยาวก็จะกลับมาที่เลขหนึ่งเหมือนเดิม ส่วนเข็มสั้นนะคะ ก็จะบอกเวลาเป็นนาฬิกา ซึ่งโดยปกตินะคะ เข็มสั้นก็จะเดินไปทีละหนึ่งช่องใหญ่ค่ะ ก็คือหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างการเดินของเข็มนาฬิกานะคะ หน้าปัดนาฬิกาที่คุณครูให้ดูก็คือมันจะอยู่ที่เข็มสั้นนะคะ จะอยู่ที่เลขแปด เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง หมายความว่าตอนนี้ยังไม่มีนาทีนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ หน้าปัดเป็นแบบนี้ เข็มสั้นอยู่ที่เลขแปดแบบนี้ เวลากลางวันมันก็คือเวลาแปดนาฬิกา แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะคะ มันก็จะอ่านว่า ยี่สิบนาฬิกา ทีนี้เดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างในเวลากลางวันนะคะ ก็คือแปดนาฬิกาค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าถ้าเข็มยาวนะคะ เดินไปเดินหน้าไปหนึ่งช่องมันก็คือหนึ่งนาที เดินมาอีกหนึ่งช่องก็เพิ่มอีกหนึ่งนาทีเป็นสองนาที เดินเดินมาอีกหนึ่งช่องก็จะเป็นสามนาที สี่นาที แล้วก็ห้านาทีนะคะ จะเห็นว่าพอมันเดินมาหนึ่งช่องใหญ่นะคะ มันก็จะเป็นเวลาห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งช่องใหญ่ เข็มยาวนะคะ เดินมาอีกหนึ่งช่องใหญ่ก็จะกลายเป็นสิบนาที สิบห้านาที ถ้าเข็มยาวเดินมาอีกนะคะ ก็เป็นยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาที สามสิบนาที สามสิบห้านาทีค่ะ สี่สิบนาที สี่สิบห้านาที อ่ะ เนี่ยจะเห็นนะ เห็นไหม เข็มสั้นมันก็ไม่ได้อยู่กับที่ตลอดนะคะ มันก็จะค่อยๆขยับขยับไปทีละนิดค่ะ อ่ะ เดินมาอีกเข็มยาวเดินมาอีกก็จะเป็น ห้าสิบ นาทีค่ะ เดินมาอีกก็เป็น ห้าสิบห้า นาที ทีนี้มันวนกลับมาที่เลขสิบสองก็จะเป็น หกสิบ นาที หรือก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พอมันเดินครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ กลับมาที่เลขสิบสองจะเห็นว่าเข็มสั้นมันเคลื่อนที่เดินมาข้างหน้า หนึ่ง ช่องใหญ่นะคะ จาก แปด เมื่อกี้มันก็มาชี้ที่เลขเก้า เพราะฉะนั้นนะคะ จาก แปด นาฬิกา ถ้าเวลาผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาทีนะคะ เวลาก็จะเปลี่ยนไปเป็น เก้า นาฬิกาค่ะ
ต่อมานะคะเราก็มาดูการบอกระยะเวลา ถ้าเวลาเริ่มต้นนะคะ มันคือ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาตรงนะคะ ตามเวลาที่ครูให้ที่หน้าจอนะคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลขเจ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง ถ้าเป็นเวลากลางวันก็คือ เจ็ดนาฬิกา ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือ สิบเก้านาฬิกา ทีนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างส่วนที่เป็นเวลากลางวันนะคะ ซึ่งถ้าเขาให้เวลาเริ่มต้นมาคือ เจ็ดนาฬิกา ถ้าเข็มยาวนะคะ เปลี่ยนจากเลขสิบสองนะคะ เดินมาจนถึงเลขหก นักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่ามันใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาที เราจะนับอย่างไรนะคะ เราก็นับนาทีค่ะ เดิมนะคะ มันอยู่ตรงนี้เลขสิบสอง เราก็นับดูว่าจากเลขสิบสองมาหาเลขหกเนี่ยเป็นกี่นาที เราก็นับเลย ถ้าเดินมาหนึ่งช่องใหญ่คือห้านาที เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาที และสามสิบนาที เพราะฉะนั้นนะคะ จากเวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มันใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเวลาเริ่มต้นที่ เจ็ดนาฬิกา ถ้าเวลานะคะเดินมา สามสิบ นาที มันก็จะไปอยู่ มันก็จะไปหยุดอยู่ที่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ถ้าเดินมาอีก สามสิบ นาที มันก็จะกลายเป็น แปดนาฬิกา ทีนี้นักเรียนจะเห็นนะคะว่าจาก เจ็ดนาฬิกานะคะ ถ้าเดินมาถึงเวลา แปดนาฬิกา มันก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาทีนั่นเองค่ะ
นักเรียนจะเห็นนะคะว่าเมื่อกี้มันเริ่มที่ เจ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะ ก็คือเข็มสั้นนะคะอยู่ที่เลขเจ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง ทีนี้เขาเดินมาอีก สามสิบ นาที นักเรียนก็นับไปจากเข็มยาวนะคะ นับไป สามสิบ นาที จะเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ อ่ะ ถ้าเราเดินมา สามสิบ นาทีนะคะ เข็มยาวมันก็จะมาอยู่ที่เลขหก ถ้าอ่านเวลาตามหน้าปัดอันนี้นะคะ มันก็จะอ่านได้ว่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ทีนี้ถ้าเข็มยาวเดินต่อไปนะคะ อีก สามสิบ นาทีจากเลขหกนะคะ นับไปอีก สามสิบ นาทีก็คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า จะเห็นว่ามันกลับมาชี้ที่เลขสิบสอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรเข็ม เข็มสั้นเมื่อกี้ยังอยู่เลขเจ็ดอยู่เลย พอเดินมาครบถึงเลขสิบสองนะคะ จะเห็นว่าเข็มสั้นนะคะ เปลี่ยน ขึ้นมาที่เลขแปด ก็คือเดินหน้ามาหนึ่งช่องใหญ่ หมายความว่าเวลาผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมง จากเจ็ดนาฬิกา ถ้าเวลาเดินไป อีกหกสิบนาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะกลายเป็นแปดนาฬิกานั่นเองค่ะ
เราก็มาดูตัวอย่างนะคะ โจทย์ บอกว่าหนูดีใช้เวลาทำการบ้านตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที หนูดีใช้เวลาทำการบ้านนานเท่าไหร่ เขากำหนดระยะเวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดมาให้นะคะ นักเรียนก็ดูจากหน้าปัดนาฬิกาก็ได้นะคะ หรือจะใช้การลากเส้น นะคะ แล้วก็นับก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูวิธีแรกนะคะ แบบใช้เส้นก่อน เขาเริ่มต้นที่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีนี้ถ้าเราเดินไป ถึง นักเรียนจะเห็นนะคะว่า สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ย เข็มสั้นอยู่ที่เลข สิบสอง เข็มยาวอยู่ที่เลข เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข็มยาวเดินมาอีก สิบห้า นาทีนะคะ มันก็จะ ไปอยู่ที่เลข สิบสอง ก็คือเวลา สิบสามนาฬิกา ทีนี้จาก สิบสามนาฬิกา ถ้าเราเดินมาอีก สี่สิบห้า นาทีนะคะ มันก็จะเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เราก็จับมันบวกกัน มันก็จะกลายเป็น หกสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เวลาที่เขาให้มาเวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุดนะคะ สิ่งที่มันเหมือนกันเลยก็คือตัวนาทีข้างหลังเห็นไหม มันเป็น สี่สิบห้า นาทีเหมือนกัน เวลาเราดูว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะดูที่ตัวด้านหน้านะคะ จาก สิบสอง นะคะ มาถึง สิบสาม มันก็ห่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นหนูดีนะคะ ใช้เวลาทำการบ้านทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ อ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งข้อ พ่อขับรถจากจังหวัดนนทบุรีไปพัทยาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พ่อใช้เวลาขับรถนานเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็บอกเวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดมาเช่นกัน จะเห็นว่านาส่วนที่เป็นนาทีเห็นไหม ยี่สิบ นาที อันนี้ก็ ยี่สิบ นาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูนะคะ เราก็ดู ตัวด้านหน้าเครื่องหมายส่วนที่เป็นนาฬิกาหรือเป็นชั่วโมงนะคะ จาก สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ถ้ามันเดินหน้ามาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะกลายเป็น สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็น สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งก็คือเวลาที่โจทย์กำหนดให้ ทีนี้พอเราได้เวลาแบบนี้นะคะ เราก็มานับว่ามันผ่านไปกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นสี่ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อใช้เวลาขับรถนะคะทั้งหมดสี่ชั่วโมงค่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ แม่ใช้เวลาทำงานบ้านสามชั่วโมง ถ้าเริ่มทำเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที แม่จะทำงานบ้านเสร็จเวลาใด อาจต่างจากสองข้อเมื่อกี้ สองข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือเขาให้เวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุด แต่ข้อนี้นะคะ เขาให้เวลาเริ่มต้นมาแล้วบอกว่าจากเวลาเนี้ยถ้าผ่านไปแล้ว เท่านี้มันจะไปสิ้นสุดที่เวลาใด จาก เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ ถ้าเดินไปหนึ่งชั่วโมงมันก็จะไปอยู่ที่ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที เห็นไหมว่าถ้าเราเดินไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงส่วนที่เป็นนาทีตรงเนี้ย มันก็ยังเท่าเดิมอยู่นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ตรง ด้านหน้าตรงที่เป็นนาฬิกามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะจาก แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ถ้าเวลาเดินไปอีกหนึ่งชั่วโมง มันก็จะไปอยู่ที่ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที อ่าถ้าเดินไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ซึ่งเรานับชั่วโมงแล้ว มันก็คือสามชั่วโมงตามที่โจทย์กำหนด แสดงว่าแม่จะต้องทำงานบ้านเสร็จเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ
ค่ะก็มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง กับ เจ็ดสิบสาม นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งใหญ่ค่ะ เขาบอกว่า ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ แก้วตาออกจากบ้านเวลา สิบนาฬิกา ถึงสวนสัตว์เวลา สิบสามนาฬิกา แก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง จากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตนะเวลาที่เขาให้มานะคะ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ จะเห็นว่ามันคือส่วนของนาทีใช่ไหมคะ มันจะเป็นศูนย์นาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราก็จะดูแค่ตรงที่เป็นข้างหน้า นะคะ ส่วนของนาฬิกาหรือว่าชั่วโมงนั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีแรกนะคะ เราจะ นับแบบใช้เส้นก่อนนะ โดยเราจะให้มันเดินไปทีละหนึ่งชั่วโมงนะคะ จาก สิบนาฬิกา ถ้าเดินมา อ่า ถ้าเดินมาหนึ่งชั่วโมง ถ้าเดินมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะ จากสิบเพิ่มมาอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็นสิบเอ็ด ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงจาก สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาค่ะ อ่า ถ้าจาก สิบสองนาฬิกาเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะกลายเป็น สิบสามนาฬิกา อาจจะเห็นว่าจาก สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาตามที่โจทย์ให้นะคะ เราก็นับเลยว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง ก็จับชั่วโมงข้างบนบวกกัน หนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงกลายเป็น สามชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราก็ตอบว่าแก้วตาใช้เวลาเดินทาง สามชั่วโมงค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายกว่านั้นก็คือเราดูถ้าด้านหลังเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ มันเป็นนาทีเท่ากัน เราก็นับ แค่ตรงชั่วโมงนะคะ จากสิบเราก็นับไปหา สิบสาม ก็จะได้เท่ากับสามเหมือนเดิมค่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ พ่อออกเดินทางจากบ้านเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงบ้านย่าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พ่อใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ดูเวลาที่เขาให้มาตรงนาทีข้างหลังตรงนี้ มันคือ สามสิบ นาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะนับจาก ห้า ไปถึง แปด ได้กี่ชั่วโมง ห้า ก็นับไป ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด ได้ สาม ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเราจะใช้การวาดเส้นนะ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถ้าเดินมา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็น หกนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเดินมาอีก หนึ่ง ชั่วโมง มันก็จะกลายเป็น เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเดินมาอีก หนึ่ง ชั่วโมง มันก็จะกลายเป็น แปดนาฬิกาสามสิบนาที นะคะ ทีนี้พอถึงช่วงที่เขากำหนดให้แล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว เราก็นับเลยว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงก็นับเลยค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็น สาม ชั่วโมงเช่นกันนะคะ ข้อที่สามนะคะ ขุนเริ่มเรียนเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที พักรับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ขุนใช้เวลาเรียนกี่ชั่วโมง สังเกตเวลาก่อนเลย หลังเครื่องหมายมหัพภาค สิบห้านาที อันนี้ก็ สิบห้า นาทีด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นนาทีมันเท่ากัน เราก็จะมาดูในส่วนของตัวชั่วโมงหรือว่าตัวนาฬิกาด้านหน้านะคะ จะใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ จะใช้การนับก็ได้ หรือว่าจะวาดเส้นออกมาก็ได้นะคะ นี่คุณครูจะวาดเส้นละกันจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะ เริ่มต้นนะคะที่ แปดนาฬิกาสิบห้านาที เดินมา หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเป็น เก้านาฬิกาสิบห้านาที เดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็น สิบนาฬิกาสิบห้านาที เดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที อ่า เราก็เดินมาเรื่อยจนถึงเวลาที่เขากำหนดให้ เราก็นับเลยค่ะว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง อันนี้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง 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 รวมกันเป็น สี่ชั่วโมงค่ะ ก็เติมลงไปเลย สี่ชั่วโมง มาดูข้อที่สี่นะคะ แก้วตาเข้าชมสวนสัตว์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที กลับออกมาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาชมสวนสัตว์กี่ชั่วโมง เราก็วาดเส้นเลย เริ่มต้นนะคะที่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีก หนึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกนะคะ ก็จะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เรามานับค่ะว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงก็นับเลย หนึ่งชั่วโมง บวกหนึ่งชั่วโมง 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 หนึ่งชั่วโมง แล้วก็บวกอีกหนึ่งชั่วโมง กลายเป็นทั้งหมด หกชั่วโมงนะคะ เราก็เติมไปเลย สรุปนะคะ แก้วตาใช้เวลาชมสวนสัตว์ หกชั่วโมงค่ะ ก็มาดูข้อที่ห้านะคะ รถทัวร์ออกจากสถานีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ถึงกรุงเทพเวลา ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที รถทัวร์ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง จาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ยี่สิบห้านาที ไปจนถึง ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ก็คือตีห้านะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืน จาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ้าผ่านไป หนึ่งชั่วโมง มันก็จะไปตรงกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ถ้าเดินต่อมาอีกหนึ่งชั่วโมง นะคะ ก็จะเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ จาก ยี่สิบสามนาฬิกาก็จะเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีหรือศูนย์นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืน จากศูนย์นาฬิกายี่สิบห้านาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็นหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที หรือก็คือตีหนึ่งนั่นเองค่ะ จากหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นสองนาฬิกายี่สิบห้านาที เดินไปอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นสามนาฬิกายี่สิบห้านาที แล้วก็เดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที เดินมาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ทีนี้พอเราเดินมาครบตามเวลาที่เขากำหนดให้แล้วนะคะ เราก็มานับเวลาด้านบนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นรถทัวร์ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด แปด ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครจะนับนิ้วนะคะ นักเรียนก็นับไปเลยจาก ยี่สิบเอ็ด ก็นับไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พอ ยี่สิบสี่ นาฬิกาปุ๊บ มันจะเป็นวันใหม่ มันก็จะเริ่มที่ตีหนึ่งก็คือหนึ่งนาฬิกานะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ เสร็จแล้วก็นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ แปด ชั่วโมงค่ะ ในข้อที่หกนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปทำเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม ต่อเลยนะคะ ข้อที่สองใหญ่ ให้บอกเวลาเริ่มต้นนะคะ หรือเวลาสิ้นสุด เรามาดูค่ะ ข้อแรก พ่อใช้เวลาล้างรถ สี่ ชั่วโมง เห็นไหม เขาเริ่มต้นมาให้ก็คือเริ่มตั้งแต่ เจ็ด นาฬิกานะคะ เดินไปทั้งหมด สี่ ชั่วโมง อ่า นักเรียนจะเห็นนะคะว่าเวลาที่เขาให้มาตรงเนี้ยเริ่มจาก เจ็ด นาฬิกา ถ้าเดินไป หนึ่ง ชั่วโมง จาก เจ็ด นาฬิกาก็จะเป็น แปด นาฬิกา เดินอีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น เก้า นาฬิกา อีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สิบ นาฬิกา จาก สิบ นาฬิกาเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ แม่ใช้เวลาซื้อของที่ตลาด สาม ชั่วโมง เห็นไหมว่ายังไม่มีนาทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มที่เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที เวลาเราเดินมาครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ นาทีมันก็จะเท่าเดิม มันก็จะเปลี่ยนจาก สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเป็น สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ถ้าเดินมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ จาก สิบห้า ก็จะเปลี่ยนเป็น สิบหก ส่วนนาทีด้านหลังเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะคะ ก็จะตอบว่า สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ข้อที่สามค่ะ ขุนใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด หก ชั่วโมง เริ่มนะคะที่ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที อ่ะยังไม่มีนาทีนะคะ เป็นชั่วโมงทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนาทีด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้า นาทีเท่ากันหมดนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวด้านหน้าตรงนี้ นะคะ จาก ยี่สิบสาม เพิ่ม หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น ยี่สิบสี่ หรือว่า ศูนย์นาฬิกานั่นเองค่ะ เพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที เพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สองนาฬิกาสิบห้านาที อีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สามนาฬิกาสิบห้านาที อีก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สี่นาฬิกาสิบห้านาที ถ้าเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงจาก สี่ ก็เพิ่มมาอีก หนึ่ง ก็กลายเป็น ห้านาฬิกา นาทีเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ อย่าลืมนอจุดด้านหลังด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่สี่เขาให้เราบอกเวลาเริ่มต้นค่ะ ใบบัวใช้เวลาอ่านหนังสือ สอง ชั่วโมง เริ่มต้นเวลาอะไรไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเดินจากเวลาเริ่มต้น ถ้าเดินไป หนึ่ง ชั่วโมงจะกลายเป็น ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ถ้าเดินไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที จะเห็นว่าด้านหลังเครื่องหมายมหัพภาคเนี่ยเป็น ห้า นาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นมันก็จะเป็น ห้า นาทีด้วย ทีนี้มาดูตรงชั่วโมงค่ะ จาก ยี่สิบ เพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเรานับถอยหลังมา หนึ่ง ชั่วโมงจาก ยี่สิบ นับถอยหลังมา หนึ่ง ก็จะเป็น สิบเก้า ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบว่า สิบเก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ อีกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะคะ ไปทำเองนะคะ